ลำไยดอกบานณสวนน้องอัปเปอร์นะครับที่บ้านสะแมดโป่งน้ำร้อนจันทบุรี สวยงามอีกแล้วครับออกดอกมาโอ้โหหอมดอกลำไยไหมนุช
หอมมากจ้ะ สวยมากเลย
สวยงามจริงๆครับพี่น้องยังจำได้นะครับเราเคยลงคลิปครั้งที่แล้วไปคือดอกกำลังพัฒนาแปลงนี้ปีที่แล้วถ้าย้อนหลังกลับไปในอดีตนิดหนึ่งก็คือลงตั้งแต่ดอกจนเก็บเกี่ยวเหมือนกันเรามาชมบรรยากาศภาพรวมๆกันว่าเดินเล่นสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตามผมมาเลย
อืม
โอ้นุชมันสวยมากเลยเนาะ
คือออกทั้งต้นเลย เอาเพิ่งมาลงแล้วเนาะ
ใช่ครับเพิ่งมาลงแล้วมุมนี้ก็จะเห็นดอกแล้วครับ
สวยสวยจริง อ่า
ใช่บานเป็นยังไง นี่ฮะ อันนั้นรังผึ้งครับ
ไซส์ใหญ่เลยนะ เป็นลำไยไซส์ใหญ่เนาะ
ใช่ครับไซส์ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่ออกแบบ
นู่นฮะมุมนู้นก็จะเห็นหมดเลย
สูง
เดี๋ยวเราขี่รถไปดูดีกว่านุช
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเดินไป ดีกว่า
ว้าว
มาดูข้างในครับ
สวยจัง เอาแล้วแปลงนี้ทำไมออกช้าเออ
แปลงนี้เขาลาดทีหลังครับ
โอ้โห
แบ่งลาดครับ
ชุดหลังนี่แบบ ออกดีมาก
เต็มร้อย
ชุดหลังนี่ก็ไม่แพ้ชุดแรกเลยนะ สวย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  เอาจะดูแปลงไหนก่อนคะ
เดี๋ยวเดินไปอย่างนี้เลยปีที่แล้ว
เอาไปดูแปลงดอกบานก่อน
ปีที่แล้วแปลงนี้ก็ออกทั้งหมด
จ้ะ จ้ะ
สรุปแล้วปีนี้ออกดีกว่าปีที่แล้วอีก
อือหือ
ปีที่แล้วได้ไปสี่สิบห้าตันปีนี้มีลุ้นมากกว่าสี่สิบห้าตันแน่นอนฟันธง
ค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่สองกับสามที่ใช้เนาะ
ครับปะ
แปลงแรกก็ออกไปแล้ว
ข้ามไปเลยครับ เดินไปดูกัน จากการวิเคราะห์นะครับแต่ที่เมื่อกี้ดูข้างนอกแล้วอะ
อือหือ
<coughs> ดอกมันเสมอครับดอกมันเสมอมาก
อะไรกันเนี่ย สวยเหลือเกิน
แขนงก็ออกหมดแล้วนะครับ
ขนมขนม ออกยัน
ออกเชฟ
เฉดเลยขนม มีสะพานด้วยนะสวนเขาอะ
แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราเห็นคือความสวยงามและความเสมอของดอก นะครับบางทีบางช่ออาจจะมาช้าก็เลยมองว่าดอกมันยังสั้นอยู่แต่ปลายมันยังงอๆอยู่แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องยาวเพิ่มแต่ที่ให้ดูคือ
อืม
ในแต่ละต้นมันยาวใกล้เคียงกัน
อือหือ
สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เราเห็นคือ ถ้ามันยาวใกล้เคียงกันแสดงว่าคนฉีดนั้นค่อนข้างฝีมือ ที่สำคัญคือเราฉีดสารทางใบใช่ไหมนุช
จ้า
ถ้าฉีดแล้วต้นโทรมแสดงว่าในการปรับหัวปรับอะไรอาจจะแบบ ยังยัง ยังแบบไม่ไม่ลงตัวนะ
อือฮะ
ใช่มันต้องรู้จักการเบามือผ่อนมือด้วยซึ่งแปลงนี้ทำได้ดีมาก
จ้า
โอ้ดูฝั่งนี้ดิ
แล้วดูแปลงนี้สิ
โอ้โห
โอ้โห
สุดๆเลย สุดนู่น
อันนี้คืออยู่ในช่วงดึงดอก
ขนลุกเลย
ที่แปลงที่มาดูตอนใบอ่อนนะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แปลงที่ใบอ่อนเนี่ยตรงนี้เลยแหละที่ข้ามไปเนี่ยตรงเนี้ยต้นเนี้ยมุมนี้เลยเนี่ย
ออกทั้งหมด
ที่ข้ามไปอ่ะ
ออกทั้งหมดเลย ไม่กล้าพูดว่าออกทุกช่อ
ไม่กล้าบอกว่าออกร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มัน <laughs>
เฮ้ยนี่เขาทำเขาเป็นชาวสวน
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อ้าวไม่ใช่ เขาเป็นศิลปิน
เขาเป็นศิลปินครับ
จ้ะ
มีเวลาจัดการ ในช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ต
เอาเอาไปดูดอกบานดูดอกบาน
ไม่มีทัวร์คอนเสิร์ตก็มาดูสวนนะครับแต่เชื่อไหมว่าทำได้ดีมากจัดการได้ดูแลดีมากขอปรบมือเลย
อื้อหือ
สุดยอด
สวยสุด
นู่นออกมาหมดเลยฮะเดี๋ยวมุมนี้หน่อยดีกว่า
ๆอื้อหืออันนี้ช้า อันนี้ช้ากว่าเพื่อน
ช้ากว่าเพื่อน
ช้า แต่ก็มาละอ๋อนี่ไงช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์นุช <laughs>
อือหือ
ถ้านุชย่อลงไปมองเข้าไปข้างในนี่
ฮะ
ยอมรับเลยว่าออกดีกว่าปีที่แล้วนะ
ใช่
ฟันธงเลยออกดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
โอ้โห โอ้ยอันนู้นแปลงต้นต้นน้อย
ต้นน้อยครับเขาบอกเขาบอกว่าฝั่งต้นเล็กอ่ะ มันพัฒนาโอ้โหดูดูดูนู่น
อื้อหือ
ฝั่งต้นเล็กออกดีกว่า เพราะว่ามันเป็นลำไยที่ทำปีแรก
จ้ะ
ใช่ปีที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ
อ๋อ
มันก็เลยมีการพัฒนาได้เร็วกว่า
จ้ะ
ฝั่งนี้ก็จะต้นโทรมหน่อยตอนทำสารแต่ตอนนี้ก็มาหมดแล้ว
อ๋อ
นู่นครับยาวไปข้างในนู่นก็มีหมดนะนู่นนู่นนุช
นี่ก็เป็นดอกทั้งหมดเลย
ใช่ นู่นครับยาวไปถึงตรงนู้นเลย
จ้ะ
ก็เป็นดอกทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยงามไหมนุช
หือ ออกหมดอ่ะ นี่ก็ออกหมดเลยอ่ะ
อยากจะบอกว่ากว่าจะได้ภาพนี้มานะครับ มันค่อนข้างที่จะต้องมีการวางแผน ทำขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนนี้ให้ให้เหมือนยังไงนะนุชให้มันเป็นระบบเนาะ
เป็นขั้นเป็นตอนจ้ะ
ใช่เป็นขั้นเป็นตอนเพราะถ้าไม่มีขั้นไม่มีตอนเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่ออกหรอกครับ
ใช่
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันต้องออกทุกยอดอะ
ค่ะ
เราลงทุนไปแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ แต่ของไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเราจะกำไรจากไหนอะ หว่านปุ๋ยทุกต้นไหมนุช
ใช่
มีสี่ร้อยต้นหว่านทุกต้นไหมฉีดยาทุกต้นไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ผลผลิตทุกต้นอ่ะปัญหาคือเราต้องลงทุนทุกต้นอ่ะ
ใช่
แต่วันนี้ภาพที่ท่านเห็นน่ะ อ่ะมีตรงไหนมั่งยังไม่ออก
อืม
ลองแพนดู
ซึ่งนุ้ก็เชื่อว่าทุกๆสวนนะเนาะเขาตั้งใจอยากให้ออกหมดนั่นแหละ
ใช่
แต่นี่มันอาจจะมี บางประการที่ผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ประการแรกเลยครับคือหนึ่งกล้าเปลี่ยนหรือเปล่า
จ้ะ
ที่จะมาใช้สูตรเราอะ
อืม จ้ะ
สูตรเราเนี่ยเราลงคลิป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 เพียงแค่หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะมั่นใจเรากล้าตัดสินใจและมาทำให้ลำไยของเราอะเป็นอาชีพหลักที่ได้เงินจริงๆอะ
ค่ะ จ้ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันติดตรงไหนอะไรก็อยากให้ลองคุยกันก่อนเนาะปรึกษากันก่อนว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยจ้ะ
ปรึกษากันครับ ใช่ปรึกษากันก่อน เราไม่ใช่คนเก่ง
ยกเว้นเรื่อง ยกเว้นเรื่องทุนเงินนะ
เราไม่ใช่คนเก่งนะนุช
จ้ะ
แต่เราเป็นคนที่ชอบสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลละเอียดพอสมควรนะครับ
ใช่ ใช่
นู่น
อือหือ ออกหมดเลย
ออกหมดเลยครับนี่ไงไม่ออก
ไหน
ไม้ค้ำ
โอ้ย
ตึกโป๊ะ
นี่มันเสาไฟ
<laughs> นี่ดูง่ายๆก็ได้เราดูฝั่งนี้ก็ได้นุช รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ บางคนก็บอกว่า ค่อนยากเหมือนกันค่อนข้างยากเพราะปลายมิถุนานะ
จ้ะ
ใช่ปลายมิถุนานะแต่ดูครับชายล่างกับข้างบนออกมาใกล้เคียงกันหมดเลย เน้นย้ำไม่ได้ฉีดหกยี่สิบเน้นย้ำไม่ได้ใช้สองตัวบวก
จ้ะ
สิบห้าสามสิบเจ็ดกับเมกาซิงอย่างเดียวในการดึง
เพราะฉะนั้น
แต่อัตราส่วนเปลี่ยนไปนิดหน่อย
จ้ะ ทุกๆปีสูตรก็จะปรับเปลี่ยนไป
แป้งใช่ครับ
ชาตรีจะชำนาญเกี่ยวกับปุ๋ยกิฟฟารีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละปีถ้ามีอากาศเปลี่ยนมีฝนเปลี่ยนหรือว่า สภาพต้นสภาพดินเปลี่ยนไปยังไงเราก็จะปรับสูตรให้เหมาะกับสวนของทุกๆท่านนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่ดีนะครับคือเขาจะรู้หรือไม่ใช่เขานะครับพี่น้องทุกท่านจะรู้วิธีการแล้วก็รู้สูตรด้วยนะครับ
ใช่
เขาบอกว่าหมามันดุ
ฮะ
สองตัวนั้นมันดุ เวลามาสวนที่ไรมันก็
นั่นนะ
จะต้องระวังเพราะมันแอบมากัดบ่อยๆ
อืม
เราไปดีกว่ามั้งครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลย
นะครับ
จ้าจะดีกว่าสวยๆมุมนู้นจ้ะดูดูระแวดระวังด้วยนะ
แต่มุมนี้ดีกว่านะ
โอเคบนสะพานนั่นแหละ นี่มีสะพานแล้ว
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเราในทุกๆช่องทางเลยนะครับลาไปก่อนกับบรรยากาศดอกสวยๆของสวนน้องอัปเปอร์ มือกีตาร์วงทีทีที่สามารถทำลำไยให้ออกดอกดีได้สองปีติดแล้วนะครับสุดยอดมากๆเลย ขอบคุณครับไปก่อนนะครับ